จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่ 8 บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น ดวงตาของหลัวชิวปรากฏแสงอัศนีเขาวิ่งไปหาหลัวอี้หานบัดนี้ เท้าของเขาแฝงไปด้วยพลังทำลายล้างแห่งจักรวาลทุกย่างก้าวของเขาสามารถบดขยี้พระสุธาจนแตกละเอียดเขาทะยานกายส่งพลังดังอาชานับหมื่น หลัวอี้หานขมวดคิ้วมองหลัวชิวพร้อมกับออกหมัดปราณทองแท้หนาวเหน็บจากทั้งสองหมัด ที่ได้รับการเสริมแกร่งแผ่ไอเย็นเยือกออกมาโจมตีไปที่หลัวชิว บัดนี้หลัวชิวกำลังตกอยู่ในสภาวะคลุ้มคลั่งเขามีเพียงความคิดเดียวเท่านั้นนั่นก็คือการเอาชนะหลัวอี้หาน เมื่อก้อนปานเค็ดน้ำแข็งลี้ลับ ที่สามารถทลายหินผาทั้งสองก้อนนั้นพุ่งเข้ามาหาหลัวชิวก็แผ่เสียงคำรามดังลั่นพร้อมใช้ฝ่ามือเปล่ารับก้อนปานนั้นไว้ ถึงแม้ว่ามือทั้งสองข้างเขาจะแข็งไปแล้วแต่น้ำแข็งที่เกาะอยู่ก็แตกออกอย่างรวดเร็ว อีกทั้งตัวเขาเองก็ยังคงวิ่งต่อไปข้างหน้าด้วย ชั่วพริบตาหลัวซิวเขาวิ่งมาถึงตรงหน้าหลัวอี้หานก่อนที่จะออกแรงชกต่อเนื่องหมัดแต่ละหมัดล้วนสร้างแรงระเบิดปราณออกมา นี่คือวรยุทธ์ชั้นสามัญที่แสนจะธรรมดาหมัดสังหาร ทุกๆครั้งที่ต่อยหมัดออกไปก็จะสร้างแรงระเบิดปราณเป็นวิชาที่สร้างความบาดเจ็บจนถึงแก่ชีวิตได้มาก แต่ก็ใช้พลังปราณแท้เยอะมากเช่นกัน ทุกครั้งที่ปล่อยหมัดออกไปก็จะเกิดเสียงคำรามและคลื่นปราณ หลัวซิวปล่อยหมัดอย่างรวดเร็วหมัดแล้วหมัดเล่าไม่หยุดหย่อน ราวกับว่าเขาสามารถใช้หมัดสังหารได้โดยไม่สูญเสียปราณแท้เลย ตอนนี้หลัวชิวได้ใช้ปราณแท้เฉียนขุนในการปลดปล่อยหมัดสังหาร มันช่างน่าสะพรึงกลัวจนสั่นเทิ้นไปทั้งหัวใจ การโจมตีนี้แทบจะเทียบเท่าระดับปราณถ่องแท้แล้ว บัดนี้หลัวอี้หานกลับต้องใช้ปราณถ่องแท้สกัดกั้นหมัดสังหารอันคลุ้มคลั่งที่ถาโถมเข้าใส่ ดั่งสายฝนโปรยปรายของหลัวชิว ทุกครั้งที่เขารับหมัดก็อดรู้สึกถึงแรงบีบคั้นในหัวใจไม่ได้ ระเบิดปราณอันคลุ้มคลั่งนั้นทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวถ้าเขาถูกโจมตีโดนสักครั้งเขาต้องบาดเจ็บสาหัสอย่างแน่นอน ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาเพียงไม่กี่อึดใจเพราะว่าหลัวชิวปล่อยหมัดสังหารออกมาได้นับ10 ครั้งติดต่อกัน แม้แต่หลัวชงเองก็ต้องเบิกตากว้าง เขาแทบไม่อยากเชื่อว่าบุตรชายของตัวเองจะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้เขาก็มองออกว่าสภาพของหลัวชิวตอนนี้ย่ำแย่เช่นกัน โดยปกติแล้วการใช้พลังเกินขีดจำกัดไปมากๆเช่นนี้ล้วนต้องทำลายร่างกายตัวเองไปด้วย บัดซบหลัวอี้หานยังคงต้านทานหมัดสังหารต่อไปโดยอดที่กลด่าออกมาไม่ได้ที่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นผู้ที่สามารถใช้งานหมัดสังหารได้ถึงขั้นนี้ และก็เป็นครั้งแรกที่ได้รู้สึกว่าวิชาขั้นสามัญนั้นน่ากลัวถึงเพียงนี้ พลังปราณห้าธาตุในร่างกายของหลัวชิวกำลังหลั่งไหลออกอย่างบ้าคลั่ง ลึกๆแล้วเขาก็เกลียดมันเขารู้สึกได้ว่าปราณแท้ของตนกำลังจะหมดไปหากถึงตอนนั้นแล้วยังไม่อาจเอาชนะ หลัวอี้หานได้ เขาก็คงต้องเผชิญกับจุดจบ อย่างแน่นอน ทันใดนั้นหลัวซิวก็อ้าปากส่งเสียงคำรามลั่นเสียงร้องของมังกรดังสนั่นไปทั่วท้องนภาก้อนปราณแท้ไร้สีอันรุนแรงพุ่งออกมาจากปากของหลัวชิวแล้วเข้าครอบงำหลัวอี้หานไว้ นี่คือมังกรครามแผดร้อง บัดนี้ปราณแท้เฉียนคุนเป็นปราณไร้สีแต่เมื่อมันพ่นออกมาแล้วจะแฝงด้วยพลังของธาตุต่างๆไม่ว่าเป็นธาตุสายฟ้าธาตุไฟธาตุน้ำหรือน้ำแข็งก็ตาม หลัวอี้หานไม่คาดคิดว่าหลัวซิวจะใช้กระบวนท่านี้เขารีบถอยกลับไปไล่ปราณแท้และเปิดโล่ปราณน้ำแข็งเพื่อต้านทานการโจมตีของพลังปราณอันคลุ้มคลั่ง ทันใดนั้น ดาบส่องแสงแผ่ไอเย็นเล่มหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในมือของหลัวชิว หลัวชิว ที่กำลังแผ่ปราณคลุ้มคลั่งยกดาบขึ้นมาเขาส่งเสียงคำรามและถ่ายปราณแท้ทั้งหมดในร่างกายลงสู่ดาบ ปรากฏแสงสีครามพร่างพรายออกมาพร้อมกับเสียงแผ่ร้องของมังกร ดังลั่นทะลุหินผาและเมฆ สร้างความน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก หลัวชิวเหาะขึ้นไปปรากฏร่องรอยสีครามฉีกท้องหน้าผาที่คมดาบแสงครามนั้นมันทิ้งไว้ พลังอัศนีบาทฟาดลงบนศีรษะของหลัวอี้ซาน ช้าก่อนเสียงตะโกนด้วยความตกใจของเราผู้โบโสแว่วมาแต่ไกล ดาบที่ฝ่าลงไปหมายจะทลายโล่ปราณน้ำแข็งของหลัวอี้ซานจึงหยุดลงที่ข้างลำคอของหลัวอี้ซาน หลัวชิวรีบผ่อนแรงลง เขาปล่อยปราณคุ้มข้างออกมาทั่วทุกทิศทางทุกคนต่างยืนนิ่งอยู่กับที่พลางมองไปยังหลัวชิวที่ถือดาบด้วยสายตาที่เหม่อลอย ทุกคนต่างตื่นตะลึงกับวรยุทธ์อันดุเดือดและโหดเหี้ยมของหลัวชิว ตอนนี้เขาจะยังเป็นสัตว์เลี้ยงตัวน้อยไร้ชีพจรวิญญาณอยู่หรือไม่นี่มันสัตว์ประหลาดชัดๆเขาเอาชนะนักสู้ระดับ7ได้ตั้งแต่อายุ16ปีเท่านั้น นับว่าเป็นปาฏิหาริย์อย่างยิ่ง อีกทั้งหลัวซิวยังเป็นนักหลอมยาอีกด้วย คนตระกูลหลัวต่างรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นกำเนิดยอดฝีมือเช่นนี้ หลัวซิวหลัวซิวหลัวซิวหลายคน พร้อมใจกันตะโกนเรียกชื่อของหลัวซิวดังไปทั่วทั้งวงตระกูลช่างเป็นที่น่าทึ่งจริงๆหลัวซิวมองดูท่าทีตื่นเต้นของทุกคนก็อดรู้สึกภูมิใจไม่ได้ ก่อนหน้านี้ ทุกคนต่างคิดว่าการที่หลัวซิวท้าประลองกับฝีมือตระกูลจางคือการโยนไข่ใส่ก้อนหิน ทว่าดูจากตอนนี้แล้วหลัวซิวคงมั่นใจมากกว่าจะชนะ ณ จัตุรัสหลัวชงเดินตรงเข้ามาหาหลัวห้าวไห่ และหลัวอี้หานที่ได้รับบาดเจ็บก่อนจะเอ่ยข้าหาได้ตั้งใจจะสร้างความปั่นป่วนในงานชิงตำแหน่งผู้นำ พวกเราล้วนเป็นคนตระกูลหลัว ควรสามัคคีกันไว้หากพวกท่านไม่อาจเชื่อฟังข้าในฐานะเป็นผู้นำตระกูลได้ เช่นนั้นก็จงพาคนของตระกูลเองออกจากตระกูลนี้ไปเถิด หลัวห้าวไห่และหลัวอี้หานหันไปมองหน้ากันก่อนจะมองไปทางหลัวชิวแล้วถอนหายใจออกมา หลัวห้าวไห่จับแขนของหลัวชงแน่น เอ่ยขึ้นอย่างจริงใจข้าหวังว่าท่านจะเป็นผู้นำที่ดีของตระกูลหลัว ข้าหลัวห้าวไห่เกิดในตระกูลหลัว หากตายก็ขอเป็นผีของตระกูลหลัว ข้าจะเชื่อมั่นในตัวผู้นำคนใหม่ หลัวห้าวไห่และหลัวอี้หานต่างไม่ใช่คนโง่เขลา พวกเขาทั้งสองล้วนมองเห็นศักยภาพอันน่าสะพรึงกลัวของหลัวชิว หากเขาได้รับการฝึกฝนอย่างเหมาะสม ในอนาคตอันใกล้นี้เขาจะกลายเป็นนักหลอมยาที่ทรงพลังคนหนึ่ง หากพวกเขาสามารถสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันไว้ เมื่อถึงครานั้นก็จะยิ่งมีประโยชน์หากทำผิดต่อยอดนักหลอมยานั้นมันไม่ใช่ความคิดที่ฉลาดนักทว่าบัดนี้ หลัวชงก็ยอมเพิกเฉยต่อความขุ่นเคืองในอดีตซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับพวกเขา ผู้อาวุโสทั้งสองท่านโปรดยกโทษให้ข้าสำหรับความผิดครั้งนี้ด้วย ตระกูลหลัวสามารถยืนหยัดอยู่บนดินแดนแห่งนี้มานานนับหลายปีเช่นนี้ จะปล่อยให้เกิดความขัดแย้งภายในไม่ได้เด็ดขาด หลัวชิวเดินไปขอโทษหลัวห้าวไห่และหลัวอี้หาน การกระทำของเขา ทำให้บรรดาเด็กๆและผู้อาวุโสตระกูลหลัวต่างพยักหน้ายอมรับ ถึงแม้ว่าเขาจะสามารถเอาชนะผู้อาวุโสมากฝีมือได้ตั้งแต่อายุอย่างน้อย แต่เขาก็ไม่ได้มีท่าทีที่เย่อหยิ่งเพราะเรื่องนี้แต่อย่างใดกลับกันเขามีท่าทีถ่อมตนชนิดที่หาใครในบรรดาเด็กตระกูลหลัวเปรียบเทียบไม่ได้เลย สองพี่น้องหลัวห้าวไห่และหลัวอี้หานก็รู้สึกละอายใจเล็กน้อย เจ้าไปฟักฟื้นกันเถิดหลานชายของข้า คืนยังอยู่ต่อไปคงไม่ดีเท่าไร หลัวอี้หานกล่าวอีกทั้งยังมอบยารักษาบาดแผลให้เขาด้วย บรรดาผู้อาวุโสต่างก็พอใจกับผลรับการประลองชิงตำแหน่งผู้นำมาก ผู้อาวุโสคนหนึ่งเอ่ยเสียงดังขึ้นมาว่า ทุกท่านในอีก10 วันข้างหน้าเราจะมาจัดงานเลี้ยงขึ้นโปรดอยู่ที่นี่ต่ออีกสักวัน มาถึงตอนนั้นแล้วตระกูลอื่นๆก็จะส่งคนเข้าร่วมด้วย ทุกท่านสามารถผูกมิตรกับตระกูลอื่นๆได้ในงานเลี้ยงครั้งนี้ด้วย หลัวชิว กลับมาถึงห้องเขามองดูร่างกายที่เต็มไปด้วยบาดแผลพลันอดถอนหายใจด้วยความโล่งอกไม่ได้การประลองกับหลัวอี้หานเมื่อครู่นี้อันตรายมาก ตอนนี้เขารู้สึกตื่นเต้นยิ่งนักเพราะเขาสามารถเอาชนะนักสู้ระดับ7ได้ด้วยพลังของนักสู้ระดับ5หลังจากผ่านการต่อสู้อันดุเดือดเขาก็รู้สึกได้ว่าวรยุทธ์ของตนนั้นดีขึ้นเล็กน้อย ทั้งยังได้เคล็ดการใช้พลังปราณกลับมาไม่น้อยเลย ไม่น่าแปลกที่เขาจะเคยได้ยินมาว่าการเป็นยอดนักสู้นั้นจะต้องผ่านศึกนับร้อยมาก่อน ทันทีที่หลัวชิวใช้ยารักษาบาดแผล ก็มีประกายแสงส่องขึ้นมาตรงหน้าเขา ปรากฏว่าเป็นไปโยโย่และซูเหมยเหยา ที่มายืนปั้นหน้าจริงจังอยู่ต่อหน้าเขา พวกคู่เจ้าหุนหันพลันแล่นเกินไปจริงๆ ถ้าเจ้าตายขึ้นมาจะทำอย่างไร พวกข้านะเป็นห่วงเจ้ามากเลยนะ ไปโยโย่เอ่ยด้วยเสียงสีหน้าเย็นชา ทำเอาหลัวซิวรู้สึกขนลุกเข้ากระดูก ซูเมยเหยาแลบลิ้นเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยขึ้น เห็นว่าเด็กเหลือขออย่างเจ้ามีความกล้าหาญอยู่หรอกนะ ครั้งนี้ข้าจะไว้ชีวิตเจ้าก็แล้วกัน ครั้งหน้าเจ้าต้องคิดให้ถี่ถ้วนกว่านี้ ถอดเสื้อผ้าออกเถอะข้าจะช่วยเจ้าทายา ระหว่างที่หลัวชิวและหลัวอี้หานต่อสู้กันนั้น เขาถูกปราณหนาวเหน็บทองแท้ฟันลงบนล่าง จึงมีรอยบาดแผลจำนวนมาก หากไม่ได้รับการรักษาด้วยวิธีพิเศษก็จะหายดีได้ยากนัก เมื่อเป็นเช่นนี้ หลัวซิว จึงนอนเชยมืองามดั่งหยกอ่อนช้อย ซึ่งราวไร้กระดูกของซูเมยเหยาที่กำลังผสมยาอยู่บนเตียง ทำให้เขารู้สึกสบายใจยิ่งนัก ผู้นำคนใหม่แห่งตระกูลหลัวถูกเลือกแล้ว ซึ่งตามธรรมเนียมจะต้องเชิญผู้คนจากตระกูลอื่นเข้ามาร่วมเฉลิมฉลองด้วย ทว่าคนจากตระกูลอื่นจะมาถึงก็ต้องใช้เวลาพอสมควร ซึ่งในงานเลี้ยงครั้งนี้อาจมีเรื่องสะดุดตาเกิดขึ้นนั่นคือการประลองระหว่างหลัวชิวและยอดฝีมือจากตระกูลจาง การประลองครั้งนี้น่าตื่นเต้นเร้าใจนัก ถึงตอนนั้น ต้องมีผู้คนมาไม่น้อยแน่นอน และมีหลายคนที่มาเพื่อชมเรื่องตลกของตระกูลหลัว ทว่าหน่วยรักษาความลับของตระกูลหลัวนั้นทำงานได้ดีมาก จึงไม่มีการเผยแพร่ข่าวเรื่องหลัวซิวออกไปเลย ยามเช้าตรู่ หลัวซิวบ้วนของเหลวสีเขียวออกจากปาก นี่คือสิ่งที่เกิดจากการใช้วิชาน้ำลายมังกร เขาจะต้องฝึกวิชาหลอมยาให้แข็งแกร่งขึ้นภายใน10 วันนี้ ทั้งยังจะต้องพยายามสร้างยาระดับสามัญขึ้นมาด้วย หากเขาสามารถสร้างยากลั่นร่างระดับสามัญได้ เช่นนั้น ก็เพียงพอต่อการเปรียบเทียบกับบรรดานักหลอมยาอัจฉริยะในตำนานได้ ถึงขั้นที่อาจจะเหนือกว่าด้วยซ้ำ เจ้าจะสร้างยาระดับสามัญขึ้นได้ในระยะเวลาอันสั้นน่ะ ไม่ดูจะเป็นไปยากเหรอ แต่ข้าซูเมยเหยา ชอบทำเรื่องที่ท้าทายชนิดอยู่แล้ว เสียงเย้ายวนของซูเมยเหยาดังขึ้นในหัวของหลัวซิว หลัวซิวหัวเราะก่อนจะเอ่ย พี่เมยเหยาถ้าก็รีบสอนข้าสิ ซูเมยเหยายิ้มหวานพลางเอ่ย เจ้าอย่าหัวเราะแบบนั้นสิ สิ่งนี้ย่อมมีราคาที่ต้องจ่ายอยู่แล้ว ตอนนี้เจ้าเชี่ยวชาญการหลอมยาระดับต่ำ มีประสบการณ์เพียบพร้อมสำหรับการหลอมยาระดับสามัญ เพียงแต่ว่าพลังวิญญาณของเจ้ายังไม่เพียงพอ เจ้าจะต้องเป็นนักสู้ระดับ6เสียก่อน เมื่อเจ้ามีเทพจักรก็สามารถควบคุมไฟที่ดีขึ้น แล้วจะคุมช่วงเวลาหลอมยาได้ หลัวซิวพยักหน้า เช่นนั้นข้าจะต้องหลอมยาวิเศษระดับสามัญไปพร้อมกับฝึกวิทยายุทธ หวังว่าจะทันวันประลองนะ ซูเหมยเหยาเอ่ย ถ้าเจ้าต้องการฝึกฝนเทพจักร เจ้าต้องหลอมรวมปราณแท้และพลังวิญญาณมหาศาลเข้าด้วยกัน จึงจะสร้างเทพจักรได้ นับเป็นเรื่องยากนัก พระเจ้าฝึกวิชาให้เก่งมาก ก็คงฝึกได้เร็วขึ้นกระมัง แต่คงไม่ใช่ภายใน10 วันนี้แน่ หลัวซิว ถอนหายใจเล็กน้อย เขาใจร้อนเกินไป นับเป็นข้อห้ามสำคัญ แต่ มีวิธีที่ทำให้เจ้าฝึกได้อย่างรวดเร็วนะ ซูเหมยเหยายิ้มอย่างมีเลสไน วิธีอันใดเหรอหลัวซิวถามอย่างร้อนรน ทันใดนั้น น้ำเสียงเย็นชาของป่ายโยก็ดังแว่วมา บ่อปีศาจอมตะ บ่อน้ำตลาดที่อยู่ใต้ฝาปีศาจอมตะตอนนั้นหลัวซิวตกลงไปแต่กลับหายใจใต้น้ำนั้นได้ อีกทั้งน้ำในบ่อยังส่งแสงสว่างขึ้นอีกด้วย แต่นอกจากนั้นแล้วเขาไม่พบอะไรพิเศษเลย บ่อน้ำตลาด ใต้ผานั่นเหรอ หลัวซิวเอ่ยถามด้วยความฉงน ถูกต้องแล้ว เจ้าจะรู้ว่าตอนนั้น พวกเราถูกศัตรูล่อลวงไปที่นั่นเพราะบ่อน้ำนี่แหละ คำพูดของซูเมยเหยา ทำให้หลัวชิวเกิดความสงสัยยอดฝีมือหญิงระดับใต้ล่าสองคนนี้ยอมสละตนเพื่อบ่อน้ำนี้เชียวหรือ มีอะไรมหัศจรรย์เกี่ยวกับมันนักแน่ หลัวซิวยิ่งคิดเรื่องนี้ก็ยิ่งสงสัย เพราะว่า บ่อปีศาจอมตะนั้นถูกปกคลุมด้วยปราณมรณะตลอดทั้งปี ทว่าด้านล่างผากลับไม่มีอะไรชัดเจน หลังจากที่หลัวซิวได้รับรู้ถึงความไม่ธรรมดาของบ่อน้ำปีศาจอมตะแล้ว เขาก็ผสมน้ำลายมังกรเข้ากับน้ำทันที จากนั้นก็รดน้ำบุปผาวิญญาณแล้วยาวิญญาณ แล้วจึงไปลาท่านพ่อก่อนจะออกจากคฤหาสน์ตระกูลหลัวไปที่ผาอมตะอย่างเงียบๆ ระหว่างเดินทางเขาก็ฟังซูเหมยเหยาเล่าเรื่องราวของผาปีศาจอมตะไปด้วย สาเหตุที่ผาปีศาจอมตะถูกเรียกว่าผาปีศาจอมตะก็เพราะว่าด้านล่างนั้น เป็นหลุมฝังศพของเหล่าปีศาจอมตะ บ่อน้ำที่ด้านล่าง ก็ถูกสร้างขึ้นจากพลังบริสุทธิ์จากร่างของพวกปีศาจอมตะ มีคนจงใจสร้างบ่อน้ำนี้ขึ้นมา ปราณมรณะเหล่านั้นเข้ามาจากร่างปีศาจพวกนั้นนั่นแหละ ซูเหมยเหยากล่าว หลัวชิวรู้สึกหวาดกลัว เดิมทีที่ปีศาจอมตะนั้นเป็นเพียงตำนาน ไม่คิดว่ามันจะมีตัวตนอยู่จริงนั่นทำให้เขาตื่นเต้นมาก ถ้าในบ่อน้ำอุดมไปด้วยพลังบริสุทธิ์และถ้าเขาได้รับมันแล้วก็ หลัวชิวมาถึงผาปีศาจอมตะเขามองลงไปยังปราณมรณะสีดำมืดที่อัดแน่นอยู่ใต้ล่างก่อนจะเอ่ย บนโลกมีปีศาจอมตะอยู่จริงหรือ ซูเหมยเหยาจีบปากจีบคอเอ่ยแน่นอนว่ามี เจ้าอย่าคิดว่าแดนสัจยุทธคือแดนที่แข็งแกร่งที่สุดเชียวละ เหนือแดนสัจยุทธยังมีดินอีก3ดินแดนเหนือกว่าดินแดนสัจยุทธก็คือแดนนิพพาน เมื่อผ่านแดนนิพพานไปได้แล้ว ก็จะเข้าสู่แดนสวรรคยุทธ และเมื่อไปถึงโลกที่ทรงพลังยิ่งกว่าก็เป็นโลกสวรรคยุทธไงล่ะ อย่าพูดถึงโลกทรงพลังเหล่านั้นเลย โลกยุทธนี่พวกเราอยู่ตอนนี้ก็ยิ่งใหญ่มาก แต่สถานที่ที่พวกเจ้าอยู่ตอนนี้ มีพลังวิญญาณอยู่เบาบางมาก พวกปีศาจจึงมีน้อยตามไปด้วยไงล่ะ เราผู้แข็งแกร่งที่ฝึกวรยุทธ์จริงๆจึงไปยังสถานที่ที่มีปราณวิญญาณหนาแน่น ที่แห่งนั้นจึงมีแต่ผู้แข็งแกร่งมีมารปีศาจมากมายอันตรายยิ่งนัก หากไม่แข็งแกร่งพอก็อาจจะต้องตายอยู่ที่นั่น นี่เป็นครั้งแรกที่หลัวซิวได้ฟังเรื่องโรคยุทธ ทำให้เขารู้สึกตกตะลึงและขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงความไร้ตัวตนของตนเอง ก่อนหน้านี้เขามองว่าแดนสัจยุทธนั้นยิ่งใหญ่มากแล้วทว่าบัดนี้กลับคาดไม่ถึงว่ายังจะมีแดนที่อยู่เหนือแดนสัจยุทธอีก นี่เจ้า โลกยุทธน่ะกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต นอกจากดินแดนแห่งนี้แล้วก็ยังเป็นดินแดนอีกมากมายข้างบนนั้น ก็มีนักยุทธแข็งแกร่งอยู่อีกมากมาย ซึ่งในแดนเหล่านี้ก็มีสมบัติซ่อนอยู่มหาศาล แต่ในขณะเดียวกันมันก็เต็มไปด้วยอันตราย แค่เจ้ามีพลังเจ้าได้เห็นความยิ่งใหญ่ของโลกยุทธมาถึงตอนนั้นแล้วเจ้าจะรู้ว่าเจ้านั้นไร้ตัวตนเพียงใด ไปโยโย่เอ่ยอย่างเย็นชา หลัวซิวกำหมัดแน่น ตอนนี้ในใจของเขาได้เปิดรับสิ่งต่างๆเข้ามาไม่น้อยเลย เขารู้ดีว่าขอเพียงตนนั้นฝึกฝนวรยุทธ์ต่อไปอย่างไม่หยุดหย่อน ก็จะสามารถรับประกันได้ว่า ตนจะสามารถดำรงอยู่ในโลกยุทธอันอุดมไปด้วยผู้แข็งแกร่งมากมายต่อไปได้ หลัวซิว กระโดดลงไปในเหวปีศาจอมตะ เขามีพลังของนักสู้ระดับ5จึงไม่ยอมเสียเวลากับการค่อยๆปีนลงไปยังบ่อน้ำที่อยู่ด้านล่างแน่นอน หลังเสียงน้ำแตกกระจายดังขึ้น หลัวซิว กลับมาที่บ่อน้ำส่องแสงสีขาวสว่างอีกครั้ง ด้านล่างหุบเหวนี้มักจะมีปีศาจหลบซ่อนอยู่ทว่าหลัวซิวกลับไม่เกรงกลัวเลยเพราะว่ามารปีศาจที่ซ่อนตัวอยู่ณที่แห่งนี้ไม่ได้เก่งกาจนักหลัวซิวสามารถรับมือกับพวกมันด้วยพลังที่มีอยู่ในตอนนี้ได้ พี่เหมยเหยา ถ้าจะใช้บ่อน้ำปีศาจอมตะนี้ได้อย่างไร หลัวซิวถามพลางใช้มือกวนน้ำแปลกๆนี้นอกจากมันจะส่องแสงได้แล้วเขาก็สัมผัสถึงความแปลกประหลาดอื่นๆไม่ได้เลย